กราบทักทายสบายดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะเขาบ่ได้จ้างมารีวิวเด้ แต่อยากมากินเนาะครับเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตาล ตาลเดียวตาลเดียวโอ้บอก ตาลเดี่ยวเตี๋ยวเรือนะ คิดอยากสุดหอนพองช่วงช่วงพี่น้องเอ้ยป้าบักลาโอมาเช็ค
ขอข้าวเปล่าหนึ่ง
ผลเลือดก็เลยได้มาแวะกันเนาะครับเนาะอยากสวงสวงเนาะครับเนาะอ่ะราคาก็มาตรฐานมาตรฐานจะบอได้หนักปานใดสามสิบ
รวม
ยี่สิบห้า สี่สิบประมาณนี้แหละครับแต่นัดสั่งเมนูเป็น ก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นเกาเหลาหม้อไฟเกาเหลาเนื้อหม้อไฟเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าเอาหม้อใหญ่ๆมาแล้วก็มีไฟร้อนๆสดร้อนๆกับข้าวสวยเนี่ยนัดว่าจะโอเคนะพี่น้องเอ้ย จะเป็นหม้อไฟหม้อน้อยนึงแหละครับเนาะสำหรับเมนูนัดเนาะครับเนาะลองซิมกะโอ้ ใส่ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย รสชาติกลางๆแต่ปรุงเอารสจัดๆเนาะเอาเนาะครับเนาะเบิดเข้าไปสามถ้วย จักใส่ได้บ่ได้ เนี่ยมันบ่ซวงเนาะคือสิไข่นี่ล่ะก็เลยหาเนี่ยหอมๆสดเนาะครับเนาะเบิ่งปู่ว่ามักก๋วยเตี๋ยวพุ่นน่ะ นำก้นมาเออ ปู่ละสองละสามเหมือนกันล่ะครับปู่บ่มักโอ้ย ห้าขวบเอ้ย